สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับผมครับมุมเก่าเช่นเคยได้ครับพี่น้องครับ มุมหน้าบ้าน ครับเอาคลิปนี้ครับผม มานำเสนอหรือว่าไปถามข่าวข้าวพอครับผมว่าหันพอกับ พาพี่น้องที่ถือเลขได้ครับผมหลายท่านกะ เล่นเลขน้ำพอเล่นหมดทุกตัวครับผมครับ เพิ่นให้มาคู่เดียววันหวยออกได้ครับผมพ่อภูทอกครับพี่น้องเนาะนี่ หกสี่หนึ่งครับผม ถ้าออกหกสี่หนึ่งก็จะเต็มเต็มเนาะครับพี่น้องเนาะนี่มันออกหกสี่หกครับ หลายท่านก็ตัดเลนพ่อให้ตัดหกหนึ่งสี่หนึ่งครับผมอีกคู่หนึ่งครับผมหกสี่ครับพี่น้องเนาะนี่ สามคู่ วันหวยออกเด้อครับผมนี่ ครับ บางท่านก็ได้โชคได้ลาภน้ำพอครับ เอาดีใจกับพี่น้องซี่ครับผมพ่อภูทอกกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เช่นเคยครับผมครับ คลิปนี้จะโทรไปหาพอเด้อครับผมครับเพื่อเพิ่นได้ต่องวดครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อฝันแม่นภูทอกก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันกับพอกันเลยครับ พ่อครับ พ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ
ขึ้นขึ้นเป็นไรสัญญาณ
<laughs> โอเคพ่อชัดเจนอยู่ครับผม
ขึ้นชัดเจนวะ พอฟังได้อยู่เนาะ
ชัดเจน ครับพ่อ
มันเป็นครึมครึมไหมอากาศมันครึม
อืม เครื่องดีเนาะพ่อทางคนเนาะป้ายางกันหลาย
ครึมคือฝนคือฝนสิตกนี่ล่ะ
ทั้งนี้ก็มีก้อนขี้ฟ้าหลายอยู่พ่อเป็นหูคือกัน
เออ
ครับ
โอ้จะจะได้เลขงวดนึงเนาะโอ้ยพลาดได้ยังไงฮะ
<laughs> หกสี่หนึ่งเนาะพ่อ
เออมันมันน่าสิพลาดมันสิแตกสามตัวมันก็แตก
โอ้ ตัว ยังน่าจะหกสี่หนึ่งให้เนาะพ่อหกสี่หกครับผม
เออ แต่ว่าก็คันผู้คนตัดเป็นมันก็จะได้หรอกเนาะ
<laughs> เมียนครับผมพอว่าจังได้ก็ย่างหกไว้ครับ
คันผู้ซื้อเป็น เออ เออ
ย่างหกไว้พอบอกอยู่
โอ้ ก็เสียดายนี่
ครับ โอ้ฝันแม่นครับ
พลาดจนได้
ครับ ถือว่ามาแล้วครับผมเอาจะเผลอได้ครับพี่น้องเลขของพอ ครับพ่อภูทอก
ฝันแล้วเด้องวดนี่ฝันแล้ว
โอ้เป็นเลขฝันต่องวดก้อนครับผม
เออฝันต้องงวดก่อน
ครับ
เอาไว้จะเบิ้งไว้ไว้เทียบกับอาจารย์อื่นเนาะ
ครับผม
บางทีมันใกล้เคียงกันก็ยังเล่นพอใกล้เคียงก็จะทาวบัตรสุดท้าย
ครับ ครับผม
บางทีไป หาหยิบ ลอตเตอรี่ไว้ก่อน
เนี่ย ครับพ่อ
เดี๋ยว อันลังเถื่อมันใกล้เคียงกับเพิ่นก็ซื้อเลยเล่นเลย
ครับซื้อไว้ก่อนเลยครับผม
ครับ อันเลขฝันเมื่อคืนน่ะฝันเห็นปืนลูกซองสั้น ทิ่มแต่ว่างอยู่
ครับพ่อ
กับกับลูกมัน
อืม
ป๊าดบ่มีคนบ่ายมันมันงามทั้งงามทั้งใหญ่ไม่คนกล้ายิงว่าซั่น
ครับผม ครับ ปืนลูกซองสั้น
ว่า เออ เบอร์สิบสองว่าซั่นเขาบอก มันใหญ่โพดเขาบ่มีคนกล้ายิง
ครับผม
พอเลยไปจับเบิ่งอ้าแดงเจียงเครื่อง
ครับ
ใหม่ๆอยู่
ฝันเห็นปืนด้วยครับผม
เออ ก็เลย แต่ว่าสับสนดอก
ครับ
สิบสองก็ว่าสิบสองแล้วเนาะ
สิบสองนี่คือหยังพ่อ
อันเบอร์มันน่ะ
เบอร์ปืน
เออปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองน่ะ
อืม
ลูกใหญ่ๆนะ
ครับผม
มันสิมีสองสองนี่ลูกซอง
อืม ครับผม
เบอร์ยี่สิบมันสิรุ่นรุ่นลูกน้อยลงไปอีก
โอ้ก็มาเชื่อบ่ค่อยรู้
อ่ารุ่นตอนยังเมื่อเนี่ยมันเนี่ยลูกมันก็สิเป็นเบอร์ยี่สิบ
ครับผม
แต่เบอร์สิบสองมันใหญ่เท่าผมมือเนี่ย
โอ
แดงจึงครึ่งอยู่
้ ลูกซอง ลูกซองไง
อืมลูกซองเบอร์สิบสอง
ครับผม เบอร์สิบสอง
เอาเป็นลูกซองเบอร์สอง
แบบนี้แปล
แปลมันก็แปล หนึ่ง สองแปด
หนึ่งสองแปด
อ่า
ก็คือแปดนี่คือปืน
ปืน
หนึ่งสองนี่คือเบอร์
เออเบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสอง นี่ครับผมฝันต่องวดฝันฝันเห็นปืน ลูกซองสั้น
เออ ว่างอยู่มีคนบ่ายว่าอันเบื่อใหญ่พอดว่าซั่นคนกล้ายิ่งมีคนกล้ายิ่ง
พ่อได้ครับพ่อได้เบิ้งได้บายบ่
ได้บ่ายอยู่
อืม
เลือจับขึ้นมาเบิ่ง
ครับ หนึ่งสองแปดปี
โอ้ปืนผู้ใดเนาะบ่ได้วะ ไม่เยี่ยมเลยไหม
ครับ ตีง่ายๆเลยครับผม
เนี่ยตีง่ายๆ
ตัดหมุนเอาน้ำครับผม
เออนี่ละนี่ละฝันฝันซ้ำนี่ละ
โอ้ฝันต่องวด
ฝันหน่อยๆแก่นๆเออ
ครับ เอาไปเบิ่งก้อนเด้อครับผม
เอออันตัดเล่นก็สิแม่น หนึ่งสองกับ
ตัด
แปดสองนี่ละอันตัด
หนึ่งสอง
นี่เสียวแปดหนึ่งน้ำ
แปดหนึ่ง
นี่ตัดเสียงตัดครบวงจรเลยบ่
ครบครบ <laughs>
<laughs> คือว่าหันที่ตัดบ่หมดติ
เอาครบวงจรแล้วพอสามตัวเลย
เนี่ย
ว่างันตัดว่าเหมือนครับผมหกสี่บริตัด
เนาะ
เอา ครบวงจร หนึ่งสองแปดสองแปดหนึ่ง
หนึ่งสอง หนึ่งเออหนึ่งสองหนึ่งแปดสองแปดเป็นจังซี่อันตัดครบ
อืม ครับ
มันสิตัดจังซี่
ตัดตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
อืม
หนึ่งสองหนึ่งแปดสองแปดครับผม
เออ
บนล่างกลับด้วย
แต่วันเพิ่มตัวเลขกว่าเนาะ
เอาไป บ่เป็นหยังพอซ้ำนี่
อืม
ถ้า มือเลขออกจังค่อยมาเบิ่งว่าเทียบเคียง
เออระวังตั้งแต่มันกลางงวดตั้งแต่มีอีกเนาะ
ใกล้ๆกันบ่ ได้ครับพ่อจังไหนพ่อจังค่อยโทรมา
เทียบเทียบ เออ
ครับ
เทียบเทียบเบิ่งก่อน
เทียบใส่กันเบิ่ง
อืม
เบื้องต้นคือปืนแล้วครับผม
แต่มันย้ำอีก เออแต่มันย้ำอีกก็โอ้ยคือสิ่ง มวนคักอยู่
โอ้เนาะพ่อเนาะให้ได้
แต่เสียดาย
เต็มๆเนาะหลายคนเพิ่นก็
งวดก้อนก็พลาดเนาะ งวดก้อนงวดสามหนึ่งก็พลาดโอ้
ครับ งวดสามหนึ่งกับมี เอฟ ซี เพิ่นก็ไปตีว่าสามล้อ
เออ
ส้นส้นกกใหม่หนึ่ง เพิ่นก็ได้
พูดตีถือก็มีเนาะเออ
แม่น ปัดงวดนี้รถสี่ล้อนี่แล้วมันส้นหนึ่งมันมันผันบ่เป็นหนึ่งเหมือนเป็นหกอีก
อืม
เสียดายครับ
แต่ว่าเอาหกอย่างไว้แล้ว
พ่อก็ว่าเอาหกอย่างอยู่
ฝันบ่ แต่เสียดาย
นี่แหละครับ ครับ
อ่าผู้ที่เขาจะตีก็จะอ่อน ว่อนกันมันก็สิได้อยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี เด้อผู้ที่มีส่งน้ำใจมาให้
ครับผมมี เอฟ ซี เพิ่นอ่า
เออ
ส่ง อ่านำใจไปให้พ่อครับผมครับ
เออขอบคุณหลาย
เขาบัญชีพ่อโดยตรงแล้วครับผมบ่เกี่ยวกับกอมาเชียร์ครับผม
ๆเออ
ส่งไปให้พ่อเลยครับ ขอขอบพระคุณ เอา เพื่อมี กลางงวดครับผม
เออ
แล้วก็โค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งมา ก็ติดพ่อไว้ครับผมก็ติดพ่อไว้ หรือว่า อ่าพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะความฝันพอครับผม ฝันเห็นปืนนะครับผมเบื้องต้นนี่ ปืนลูกซองสั้น ครับ เอาพ่อเก่ามาเชียร์กะ ขอบพระคุณพ่อได้ครับผมอันนี้สิรบกวนพ่อซ้ำนี่ครับผม
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเพื่อน้ำจิตน้ำใจครับผมเพิ่นได้โชคได้ลาภน้ำพ่อครับผม ครับพ่อฝันแม่นภูทอกครับ งวดว่างหันกะหกสี่หนึ่งแล้วครับพี่น้องเนาะธรรมะตัวนี้ก็เต็มเต็มครับผม ครับ ต้องตัดเอาได้สามคูงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดเด้อครับผมครับฝันเห็นปืนลูกซองสั้น เพิ่นว่าเบอร์สิบสองครับผมครับเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง เพิ่นก็ได้ตีง่ายเลยครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้จับอยู่แล้วครับผมได้จับปืนอยู่ครับ หนึ่งสองแปดครับผมหนึ่งสองนี่คือเบอร์เบอร์ปืน ครับแปดนี่คือปืนนะครับผม ตัดเลน หนึ่งสองหนึ่งแปดสองแปดครับพี่น้องเนาะตัดได้ซ้ำนี่ไปก่อนครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับ มีแนวทางดีๆเด็ดๆก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้วิเคราะห์หรือว่าพิจารณาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม หนึ่งตุลาคมหกสิบแปด โชคดีร่ำรวยไปน้ำกันเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปน้ำกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ